อันนี้คือผมเปิดแสงหน้าจอแบบสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็เปิดโหมดแสงแดดให้แล้วนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอนี่ แต่มองเห็นนะครับ แต่มันอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม นี่ อันนี้หน้าจอนะครับ อันนี้คือแสงแดดแบบจ้าๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นฟิล์มจากโรงงานเลยนะครับผม ถ้าติดฟิล์มที่มาเป็นกระจกอาจจะดีขึ้นหน่อยครับ แต่ผมก็มองเห็นนะครับ แต่มันอาจจะมองเห็นแบบว่าต้องสังเกตดีๆนะครับ นี่เลย นี่ครับ ขอเข้าแอป Screen Check นะครับ เช็คสี อันนี้สีแดงนะครับ อันนี้สีเขียวเห็นไหมครับว่ามันมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ สีเขียวนี่ขอตำหนินะครับว่ามันไม่เห็นครับผม นี่เลยเห็นไหม ให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่มันไม่สู้แสงนะครับ อันนี้สีน้ำเงินนะครับ บอกเลยว่าไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมซื้อมาเองนะครับผมมารีวิวเองมาใช้เองนะครับผมถ้าดีก็บอกว่าดีครับ แต่มันก็พอดูได้นะครับ แต่มันไม่ถึงขั้นจะสู้แสงมากมายอะไรนะครับ อันนี้คือสีดำนะครับผม อันนี้คือนั่นครับผม นี่ครับ แบบนี้เลย อันนี้คือตามที่ผมถ่ายครับ ผมไม่ได้เมคอะไรเลยนะครับ ก็คือมันมีแสงแดดจริงๆนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้สีดำนะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับผม เห็นไหมว่ามันอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นี่ครับ นี่เลย อีกครั้งนะครับ สีแดง อันนี้แดดนะครับ ดูแดด อยู่บนหัวเราเลยครับผม แดดนะครับผม นี่ อันนี้สีแดง เขียว น้ำเงิน เห็นไหมครับว่ามันไม่ค่อยแสง แต่ผมจะเปิดวิดีโอให้ดูนะครับ แบบเป็น HDR เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เปิดแสงสูงสุดแล้วก็เป็น HDR 4K ให้เลยนะครับ นี่ หรือว่าเปิด 4K ให้เลยครับ นี่ครับ 4K ก็มองเห็นตัวอักษรชัดเจนนะครับ แต่บางทีภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ หรือว่าแสงมันไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับ นี่นะครับ อันนี้คือให้ดูจริงๆครับ อันนี้คือแดดมันเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ก็ยังเห็นชัดเจนขึ้นอยู่ครับผม นี่เลย เดี๋ยวจะลองเข้าไปที่ร่มนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ผมขอเข้าไปที่ร่ม อันนี้ที่ร่มนะครับผม ไม่มีแสงนะครับ สีสันคือสวยงามมากเลยครับผม ถ้าไม่มีแสงนะครับ นี่ เน็ตบางทีมันก็เชื่อมต่อ ผมเชื่อมต่อตัว 4G นะครับ 5G นะครับ สีสันคือสวยงามครับผม ถ้าในร่มนะครับ แต่มันอาจจะไม่สดเท่าไหร่ครับผม จอนะ นี่ผมจะลองเข้าไป screen check นะครับผม เข้าไป Screen Check นะครับ อันนี้สีแดง เห็นครับว่าสีเขียวกับสีแดงเห็นไหมดีขึ้นเลยครับ ถ้าอยู่ในร่มครับ ไม่เหมาะกับที่ที่แสงจ้านะครับผม นี่เลย ไม่เหมาะจริงครับ อันนี้คือแดดมันอ่อนแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย อันนี้คือแดดมันหมดแล้วครับผม นี่ ก็จะดีขึ้นอยู่ครับผม นี่นะครับ แดดก็จะหมดแล้วครับ เมื่อกี้คือแดดมันสูงนะครับ นี่แดง ครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็พอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับสู้แสงนะครับผมหน้าจอแนะนำว่า ถ้าใครเอาไปขับ Grab ขับอะไรก็ลองพิจารณาดูครับ เพราะว่าหน้าจอมันก็เหมือน Poco F3 นะครับ หน้าจอไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับผมในการใช้งานสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดหรือมีการดราม่าเกี่ยวกับใช้งานแล้วหน้าจอมันสู้แสงนะอะไรไง ผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ